คือในอิสลามอ่ะจะมีคอนเซปต์ของสิ่งที่เรียกว่าญินอยู่ ซึ่งหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้ว เพราะว่าก็มีคนทำวิดีโอเกี่ยวกับญินอยู่เยอะเหมือนกัน แล้วก็มีเรื่องเล่าสยองขวัญของญินอยู่เต็มไปหมด ญินน่ะสามารถปรากฏออกมาในรูปแบบที่ทำให้เข้าใจว่าเป็นผีได้ เช่นมาปรากฏเป็นคนหรือว่าญาติที่ตายไปแล้ว มาเข้าฝันหรือว่ามาทำให้เกิดอะไรแปลกๆขึ้นรอบตัว ไปจนถึงเข้าสิง ซึ่งก็เหมือนปรากฏการณ์คลาสสิกของการโดนผีหลอกเลยใช่ปะ บางคนน่ะอาจจะคิดว่าถ้ามันทำตัวเป็นผีได้ มันก็คือผีปะ แต่ว่าที่ญินไม่ใช่ผีอ่ะ เพราะว่าคอนเซปต์มันคนละอย่างกันเลย ในความเชื่อของชาวมุสลิม ญินเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในอีกมิติ หรือว่าโลกคู่ขนานกับโลกมนุษย์ มนุษย์ไม่สามารถเห็นกายของญินได้ แต่ว่าญินเห็นมนุษย์ได้ ยังไงก็ตามบางครั้งอ่ะ ญินจะจำแลงกายมาให้เราเห็นเป็นตัวได้ เช่น ญินบางประเภทอ่ะจะปรากฏออกมาเป็นสัตว์ให้เราเห็นอะไรอย่างนี้ เรื่องที่น่าสนใจคือญินน่ะมีความเหมือนมนุษย์มากจนน่าตกใจ ญินสามารถมีเมียมีลูกได้ แล้วก็อยู่กันเป็นสังคมด้วย มีศาสนาอีก ซึ่งก็แปลว่ามีญินที่เป็นมุสลิม แล้วก็ญินที่นับถือศาสนาอื่น มีญินที่เป็นคริสต์ ญินที่เป็นยิว แล้วก็ญินที่เป็นพุทธ และญินถึงจะอายุยืนยาวกว่ามนุษย์มาก แต่ก็ตายได้ และญินก็สามารถถูกตัดสินโดยพระเจ้าหรือว่าอัลเลาะห์ได้ ไม่ต่างจากมนุษย์